นะครับก็ขอให้ตรวจทุกคันก่อนนะครับ
ที่ได้มาตั้งจุดตรวจจุดสกัด
เมื่อค่ำวานนี้ที่บริเวณแยกบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนนายประพิษ
นะครับร่วมกันในวันนี้นะครับ
ยานปัญญานายอำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นประธานในการตั้งด่านจุดสกัดตรวจสิ่งผิดกฎหมายดูแลความสงบเรียบร้อยตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
ก็จะ ทำให้
โดยอำเภอโป่งร้อนได้บูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองของอำเภอกองร้อยอสของอำเภอทหารในพื้นที่ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีที่ได้มาร่วมในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเรื่องของยาเสพติดอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นพื้นที่อำเภอชายแดนมีโอกาสในการที่สิ่งผิดกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าหนีภาษีแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมีโอกาสที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้การตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็สามารถที่จะคัดกรองสิ่งต่างๆที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
วันนี้ก็มีหลายหน่วยครับทั้งหน่วยของฝ่ายปกครองเองนะครับ กองร้อยอสอำเภอนะครับทางหน่วยทหารในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทางสถานีตำรวจนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ทาง ท่านดร.รัฐวิทย์นะครับตั้งเกียรติพัชระนะครับวันนี้ท่านก็ มาร่วมนะครับในการปฏิบัติงานและก็สนับสนุนนะครับใน การตั้งจุดตรวจจุดสกัดด้วยนะครับตามที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทางรัฐบาลนะครับได้ มีนโยบายในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนั้นนะครับ ทางอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับก็ได้บูรณาการนะครับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับในการตั้ง จุดตรวจจุดสกัดนะครับ ก็ทั้งในเรื่องของยาเสพติดนะครับในเรื่องของอาวุธปืนนะครับสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับเนื่องจากในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนของเรานะครับเป็นพื้นที่อำเภอชายแดนนะครับดังนั้น โอกาสนะครับในการที่สิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหนีภาษีแรงงานต่างด้าวนะครับที่หลบหนีเข้าเมืองต่างๆนะครับก็จะ มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็จะ สามารถที่จะคัดกรองนะครับสิ่งต่างๆที่จะกระทบกับความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้ครับ